ว่ากายชีรตุนะครับไม่ใช่ชีรันตุเหมือนอันนี้นะอันนี้จักขูนี่มันเป็นพหูพจน์ก็เลยเป็นชีรันตุ อันนี้เป็นกายโยเป็นเอกพจน์ก็เลยเป็นชีรตุ เนี่ยอีทางสรีรังนี่ก็เป็นเอกพจน์เหมือนกันก็เลยเป็นชีรตุ พิชตุก็เหมือนกันอันนี้โสตานิเป็นพหูพจน์ตรงนี้ก็เลยเป็นพิชชันตุ ตุอันตุ อ้าวต่อไปต่อไป ดูมาทุกใจ สำเร็จนี้สำเร็จนี้ยังไม่เคยมาใช่ไหม อืม มากับ
เถโร อันว่าพระเถระ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่าน คัจฉะจงไป